ยันอักขระล้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำบุญโลงศพนะคะสำหรับผู้ที่สั่งจองยันอักขระล้านนาเดือนกรกฎาคมทุกท่านนะคะ ทุกแผ่นร่วมทำบุญบริจาคโลงศพทุกแผ่นค่ะ การทำบุญโลงศพอานิสงส์แรงมากนะคะ เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงคลี่คลายปัญหาการเงินของทุกท่านได้ค่ะ ตามที่หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ได้ตอบคำถามจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่มที่ 4 หน้า 28-31 ความตอนหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีได้ตอบคำถามจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่มที่ 4 หน้า 28-31 มีความตอนหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่า เคยพบมาหลายรายแล้วนะ ถ้าเขาอุทิศโลงศพแล้วรวยทุกราย นี่เรื่องจริงๆ นี่พบมาจริงเลยนะ อันดับแรกเขาต่อโลงไว้ที่บ้าน 4-5 ลูก ต่อต่อมาก็เพิ่มหลายลูกขึ้น แล้วก็มีคนร่วมหุ้นส่วน และฐานะเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่เคยเห็นมาแล้วนะ คือถ้าเอาผลปัจจุบันเวลานั้นเขามีความทุกข์ยาก ญาติเขาตาย เจ้าภาพหนักใจมาก ไม่มีเงินก็ต้องกู้เขา สถานที่กู้ก็ยังไม่แน่จะไปกู้ได้ที่ไหน หนักใจไม่น้อยเลย หลวงพ่อได้กล่าวไว้แบบนี้ อ้อนก็มานึกถึงตัวอ้อนเองนะคะ ตอนนั้นที่ยังเป็นเด็ก ตอนที่คุณยายตาย เราก็ได้ถามแม่ว่าโลงสีขาวนี้ แม่เอามาจากที่ไหน มีพี่ใจดี มาบริจาคให้ยายลูก วันนั้นแม่ได้ตอบอ้อนแบบนี้ เพราะแม่บอกว่ายายตายกระทันหันแบบนี้ แม่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจัดงานศพของยาย ในตอนนั้นเราได้รับรู้ถึงคำว่าบุญจริงๆค่ะ ความช่วยเหลือให้เราทั้งๆที่เขายังไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้าเรา เรารู้สึกได้เลยค่ะว่านี่คือบุญ อ้อนก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ